สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียน onsite กัน ก็คือวันนี้เปิดเรียน onsite ค่ะ แต่ ห้องเรามาเพียงแค่ห้าคน ห้าคน ห้า ห้าคน ก็เลยไม่ได้เรียน <laughs> หมายถึงไม่ได้เรียนแค่คาบนี้ เพราะว่าพวกเราไปตรวจ เอ ที เค มาด้วย ก็คือผลเป็นลบหมดนะคะ คือก็แบบว่าด้วยความที่เห่อสีน้ำมาก ก็เลย ทำงานคณิตใส่สีน้ำไปซะเลย คือมันก็แบบมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่คืออยากโชว์แค่นั้นแหละเฟี้ยว อันนี้ก็แบบว่าเป็นผลงานระดับชั้นม ห้า นะคะ สายวิทย์คณิตเรียนเรื่อง ลำดับเลขคณิต ซึ่งเรียนมาก็ไม่เข้าใจเพราะเรียนออนไลน์ทั้งเทอม เทอมสองก็ปาไปครึ่งเทอมแล้วเรียนออนไลน์อ่ะ เอาอะไรมาต้องเข้าใจอ่ะ ฮะ เราแฮนด์กล้องให้เห็นเพื่อนได้เหรอ
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่มีไม่คิดโจทย์ไม่ออก
ขอหน่อยอยากเล่น กดตรงไหนนะ
เออมีใครหมู มันมันไม่ใช่กล้อง compact ถ้ากล้อง compact มันจะประมาณนี้แล้วก็
อันนี้คือกล้องเพื่อนนะคะ อยากถ่ายคนอ่ะแป๊บนึง
ตอนเนี้ยอีศิลปะทำยังไง
เฮ้ยเฟี้ยว เฮ้ยสวย เฮ้ยดี
ไอโฟนไม่มีกล้อง
เฮ้ย
มีกล้องไม่ครบ
เออจะถ่ายเพื่อนให้ดูระดับเพลงนะคะยูทูบเบอร์ ไม่กี่ sub เราจะถ่ายเพื่อนให้ดูสองคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองสองสองดีดีดีมาก
ไม่ข้าว
เฮ้ยมันไม่โฟกัสอะ โฟกัสนะ
เอาอีก
เฮ้ย
อุ้ยพูดไม่พออ่ะ
มันมันก็จะได้ mood ไปอีกแบบแบบ mood เก่าๆถ้าไม่ได้ปรับแสงเลย
เออ
ได้นะคุณ ได้นะคุณ ว่าไป
เอาดูดิเอาดูดิ
ดูรูปไง เมนูเหรอ ตรงนี้ปะนะตรงนี้ปะ ดูรูป
อุ้ยทำไมหน้ากูดำจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ปรับแสง กล้องในกล้องอีก เออสิอุ้ยมันมีแบบ อ๋อ
แล้ว
มันคือสัญลักษณ์รูปพระจันทร์
อุ้ยเพลงมันน่ารักอ่ะ
เออได้อยู่ เนี่ยคุยกันไปกันมาเนี่ยเต็มคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยห้านาทีแล้ว กูต้องไปตัดอีก
แล้วก็ไม่ได้เรื่องด้วยที่คุยกันก็อาจจะออก
ใช่ ออกไม่ได้ด้วย เพราะว่ามีแบบไอ้ไอ้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ตัดไปจะได้เปล่าเพราะมันมีคำหยาบตลอดเลย คือไม่ได้นัดกับเพื่อน คือคิดจะถ่ายก็ถ่ายเลย งั้นเฉพาะงานห้ามพูดคำหยาบนะคะทุกคน
ขอแป๊บนึงดิ
อะไร
ไม่ได้เราต้อง
อ่ะ
เราพูดดีๆ
ใช่ต้องพูดดีๆคุณพลอยคะดื่มน้ำเย็นมากไหม
กิ๊กว่าสวยว่ะ เออกิ๊กว่าทำสวยว่ะ
นะโควิด
ขอร้องฉันมีน้ำอยู่แต่ไปตั้งกล้องมึงคือชอบรูปนี้มากเพราะมันเป็นแมว วาดครูสอนศิลปะ
ไอ้เหี้ยมึงกูว่าลิซ่ามันดีด้วย
คือมันสวยแล้วเว้ยแต่มันเหมือนครูที่เขาสั่งงานเนี้ย คือ
หรือกูหรือว่ากูกำลังคิดว่าเขาว่า
ขอดูรูปได้ไหม เอาเข้าล่าง
เปียกบนเปียก
มึงหน้ากูไอ้เหี้ย อุ้ย
เอ้ยเราพักวิดีโอไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวแบตหมดแล้วค่อยไปถ่ายตอนคาบชีวะโอเคเจอกันตอนเรียนค่ะ อ่ะปิดไงดี
กูทำหน้าดีๆไม่เป็นใช่ไหม
โห
สวัสดีชื่อคอ
เสียงแห่งสวรรค์แต่สวรรค์ต่อไปเอ้ยแต่นรกต่อไปก็คือชีวะ
ไม่ว่างเรียนตอนเนี้ย
ทำไมครูครูครูเขาจะไม่เข้าเหรอ
สอนหน่อย
วันนี้เป็นอะไรทำไมพูดติดติดขัดขัด นอนไม่เต็มอิ่ม ชัวร์
ยังไม่สอนหน่อย
มีสองบีเอาปะ
ไม่มีอ่ะ
ฮะ ครูไม่มีอะไรทำแล้วอะรอครูชีวะมาสอนแค่นั้นเองเออยังไม่ได้แนะนำตัวเนี่ยเพิ่งมาแนะนำตัวตอนกลางคลิป ชื่อพลอยค่ะชื่อน้ำค่ะแล้วก็มีชื่อเปรมอยู่ตรงนี้ตรงไหนสักตรงตรงนี้ ออกนอกเฟรมแล้วก็มีชื่อ ชื่อมิก ชื่อมิกเออ
เป็นการสะกด
ไม่แจกวับหรอกเพื่อนเรามีแฟนกันหมดแล้ว
C A R D
การแก้ว
ยกเว้นเรา
เอ้ยทำไมมันลดจำนวนลงเรื่อยๆวะ ตอนนั้นน่ะเนาะมากันเต็มเลยหรือว่าเดือนสุดท้ายแล้ว
ฟรี วันนี้ตรุษจีนไงคะไหว้ไหว้เจ้า
เหรอแล้วหลังจากนี้จะมากันเยอะไหม
ก็อาจจะไม่
ไม่แน่ใจ
หรือจะลด
เยอะกว่านี้มาก
ลดลงอาจจะเหลือหนูคนเดียว
เอออีกเดือนเดียวเองเอาเหอะลูกเดือนเดียวมันคือแบบมันโค้งสุดท้ายแล้วไง
มึงอะไรวันนี้อ่ะ เสียง
เลือกเอา
กูเสียงแค่หนึ่ง
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
พอแค่นี้
ไม่ไปกินข้าวตรงเนี้ย
ไปค่ะ
อ่า
ร้านค้ามาแค่สองร้านเอง
ใช่เหรออาจารย์
อืมจริงรีบไปนะร้านป้าแต๋วร้านหนึ่ง
มีร้านอะไรบ้าง ก๋วยเตี๋ยวมาไหมอาจารย์
ก๋วยเตี๋ยวไม่มา
ต้องน้ำตาลิน
อ่ะ
วัน เสียงสวรรค์อีกแล้ว
หยุดมันไม่หยุดนี่
ไปกินข้าว นี่นะคะเราก็จะไปกินข้าวกันหลังจากที่เราชีวะมาหนึ่งคาบเต็มดูตาดีโคตรง่วงเลยอะ นอนก็ไม่พอนี่ก็คือเหล่าสหายที่จะไปกินข้าว
เขาต้องอนุญาตให้เราไปสั่งข้าวข้างโรงเรียนด้วย ใช่ อย่างนี้ข้าวข้างโรงเรียน
อันนี้คือแฟนเรา ตอนนี้ มึงกูต้องไปเซ็นเซอร์อีกเหรอ ไปกินข้าวกันเลยอุ๊ยมันขาวจนแบบพื้นหลังแบบ
มึง
ให้โรงเรียนอะเปิดอิสระเสรี
ไปกินข้าวดีกว่าไม่อยากไม่กล้าถ่ายในโรงอาหารเลยเพราะว่าเขินคนเยอะค่ะ
คุณแพนด้าสั่งมาเลย
A few moments later.
มาที่กูให้ให้ให้ดูบ้านมึงอะ
มาแล้วค่ะ
กูบอกไม่รู้
พลอยช้า รอพลอยเมา
กูกูกู
พลอยกินข้าวให้อร่อยหน่อย
กูถ้าตัวมันไม่ดีกูขอโทษนะกูไม่ได้แดก
โอ้นี่คืออร่อยแล้ว
Two thousand years later.
เสียงดังไปเลยเหรอ
มึงอย่าบูลลี่กูกับการกินข้าวช้าของกูได้ปะ
คือยังไงรอรอย่อยหรือยังไง
ปกติ ปกติมึงกินช้าเหรอ
รอย่อยเหรอ
ติดฟันอ่ะมันติดเหล็กอ่ะ
ว่า
เออ กูเครียด
กูกินข้าวช้าหรอก็ไม่นะ ไม่นะ มันกินไม่หมดเองอ่ะ
One eternity later.
ในที่สุด น้องพลอยของเราก็กินข้าวเสร็จอย่างเรียบร้อยเฮ้ยพูดอะไรวะ ไหนวะ
ทำงานได้อีดอก
นี่เอามาอันหนึ่ง อุ้ยมันเดินซูมๆอ่ะแล้วก็
โอเค
อะไรดีอะไรดีอะไรดี อันนี้ของใหม่
เราหนูของไว้นะครู
มันปะใช่แล้วแหละมันหิวมันปะใช่ ไปค่ะจากเรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วค่ะแล้วก็
รอ
ไม่ได้เรียนอีกแล้วค่ะคือเรียนแหละแต่เรียนออนไลน์
รอเปิดวิดีโอคอนเสิร์ตที่
เป็นวิชาฟิสิกส์ไม่พูดกับกูหน่อยเหรอ
มันไม่รู้จะพูดอะไรเว้ย คือมึงบอกว่าห้ามพูดคำหยาบ
อะไร พูดได้เลยเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา
แม่พ่อ อะไรวะ
อ่ะ เอ้า
น้ำมึงสักหมัดไหม
คือถ้ากลับบ้านก็คือปิดคลิปเลยแบบ อ่าไปนอนพักกันดีกว่าบาย หลังจากที่ตื่นจากการสลบหลับไหล ชั่วค่ำคืนนั้น ก็ทำให้เพลงรับรู้ว่าอุ้ยก็ไม่โฟกัสดักมากเลยอะ แล้วก็อีกสักพักเราก็จะเลิกเรียนแล้วเพราะเนี่ยคาบชุมนุมแต่คาบชุมนุมก็เปรียบเสมือนคาบว่างของเราเนี่ยเองนะคะแล้วกล้องก็จะทำให้ตัวแดงเพื่อ กดกล้องมากนะคะ กล้องแกทรยศฉันคือมันปรับเป็นมันไม่ใช่ auto focus เราปรับเป็น เอ อี ใช่ในสักพักเราจะลงข้างล่างแล้วเราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้อาจจะงงๆนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยถ่ายในโรงเรียนปกติถ่ายแต่ข้างนอก อันนี้จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปข้างล่าง
เชื่อเลยวันนี้เหมือนไม่ได้มาเรียนอ่ะอืม เหมือนแบบมายึดห้องโรงของโรงเรียนแล้วก็แบบมานั่งทำงานเพราะวันนี้ไม่ค่อยได้เรียนจริงๆ
เสียงด้วยไหนวะ
เพราะวันจันทร์มันไม่ค่อยมีวิชาอะไรนะคะ พอใช้สิทธิ์เสร็จแล้วใช่ไหมลาคุกันให้ด้วยนะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปอันนั้นก่อนนะคะส่งชิ้นงานให้อาจารย์ก่อน
เออ Shopee ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเพียงก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายทุกคน
บา
เห็น เออ เว้ย อุ้ยเก้าอี้หายไปแล้ว
ไปส่งงานก่อนใช่ปะ
ได้ อันนี้งาน
อ๋อ